ส่งช้าไปหน่อย อยู่นี่มันล้ำไปแล้ว ตุ้ม นี่ไงล่ะ <laughs> RVP ซ้ายคมคมซ้ายคมคมโอเค อย่างโหด RVP โอ้โห เป็นไงล่ะ ซ้ายคมๆของ RVP ครับผม นี่ หามาใช้กันซะนะ ของจริง กดคนเดียว4ลูกไปแล้วไง RVP สวัสดีชาว FC Online ทุกคนนะครับ คลิปนี้เราจะมารีวิว Robin van Persie LN+8 นะครับผม ตำนานทีมชาติฮอลแลนด์คนนี้นี่ต้องบอกว่ามีเท้าซ้ายที่คมมากๆนะ เวลาจังหวะได้ยิงนี่เฉียบคมเฉียบขาดสุดๆไปเลยนะครับผม สำหรับปี LN+8 นะครับฟานเพอร์ซี่จะมีเท้าซ้าย 5 แล้วก็เท้าขวา 4 นะครับ ต้องบอกว่า เท้าขวา 4 นี่ไม่แย่เลยนะ จบสกอร์ด้วยเท้าขวาถือว่าเฉียบคมพอๆกับเท้าซ้ายเลยนะครับผม ส่วน stat เนี่ยความเร็วจะมาที่ 130 นะครับ เช่นเดียวกับ speed ต้นนะ ถือว่า ไม่ช้าเท่าไหร่นะครับผม ความเร็วก็พอใช้ได้อยู่นะ จบสกอร์อยู่ที่ 141 เลยนะครับผม คือทองมาเลยนะ คือคมกริบนะ บอกเลยว่าคมกริบนะครับผม พลังการยิงอยู่ที่ 136 ยิงไกล 136 โอ้โห คือตึงมาก เรื่องการจบสกอร์นี่ เขาคือ the แบกเลยนะ คมจัดๆนะครับผม ส่วน stat อื่นๆที่น่าสนใจนะก็มียืนตำแหน่งกัน 137 นะ ถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับ เปิดบอลมาถึง 135 เลยนะ เปิดบอลเยอะมากนะครับผม เอาไปเล่นปีกยังพอไหวเลยนะ แต่ก็แนะนำให้เล่นเป็นกองหน้าจะมีประโยชน์มากกว่านะครับ แล้วก็มียิงโค้งมาถึง 137 โอ้โห ลูกยิงปั่นนี่ไม่ต้องสืบนะ ปั่นโค้งๆเข้าแน่นอนนะครับผม เลี้ยงบอล 130 ควบคุมบอล 140 เลยนะก็ค่อนข้างไปกับบอลได้ดีนะครับคล่องตัว 130 ก็อาจจะ เรื่องการพิ้วความคล่องตัวอาจจะไม่ใช่จุดเด่นของฟานเพอร์ซี่อยู่แล้วนะครับผม แต่ว่า ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับผม โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะ ถือว่า stat โดยรวมนี่โหดมากๆสำหรับฟานเพอร์ซี่ LN+8 ตัวนี้นะครับผม ส่วนพลังแฝงเนี่ยฟานเพอร์ซี่ปีนี้นะครับจะมี Early Cross นะ จะมี Finesse Shot แล้วก็มี Long Shot Taker มี Shooting Chip Shot นะครับ จะเป็นเปิดบอลดี ยิงปั่นดี ยิงไกลดี แล้วก็ยิงชิปดีนะ ก็ต้องบอกว่ามีประโยชน์ทุกอันเลยนะครับผมโดยเฉพาะลูกยิงปั่นกับยิงไกลนี่ มีประโยชน์สำหรับกองหน้ามากๆนะจะช่วยเรื่องการจบสกอร์ที่ดี ให้กับกองหน้าคนนั้นๆนะครับ แล้วยิ่งเป็นฟานเพอร์ซี่ที่มีเท้าซ้ายที่เฉียบคมมากๆนะ ยังไงก็จบสกอร์หายแน่นอนนะครับผม และเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า Robin van Persie LN+8 จะมีความเฉียบคมในการจบสกอร์มากขนาดไหน ไปดูกันได้เลยครับผม RVP โอเค RVP เพิ่งตื่นเหรอครับท่านเซอร์ ตรงเหมือนเพิ่งตื่นขนาดนั้นเลยเหรอ แต่ก็เพิ่งตื่นจริง นี่ไงล่ะ RVP สายคมคม นี่นะ ตบ คือตอนนั้นผมไม่รู้ผมคิดว่าเราจะลิสต์ก่อนหน้านี้ อะไรนะก่อนหน้าชื่อ LA Galaxy หรือเปล่าอ๋อคนละทีม นี่บางบัตรจานหวานี่บางบัตรจังหวา และ RVP นี่ไงล่ะเป็นไง โธ่ การเก็บบอลนะครับผม นี่ไงพักบอลแล้วกระดกด้วยซ้ายนี่ พี่บินเป็นไงล่ะ บินเอาให้ไง RVP ครับผม นี่ คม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  ซ้ายสังหารแค่นั้นแหละ เอาเรื่องนะ เอาแล้วพี่บิน first touch จังหวะนี้ RVP ครับผม RVP ของแท้ตัวนี้ ซ้ายตึงๆส่งช้าไปหน่อย ดูนี่มันล้ำไปแล้ว ตุ้ม นี่ไงล่ะ RVP ซ้ายคมคมซ้ายคมคมโอเค อย่างโหด นี่หน่อยเดียว โอเค อ้าวล้มนะ ล้มนะอ้าวล้มนะ โอเค ฟานเพอร์ซี่ครับผม เอาคือเอา RVP โอ้โห เป็นไงล่ะ ซ้ายคมๆของ RVP ครับผม นี่ หามาใช้กันซะนะ ของจริง กดคนเดียว4ลูกไปแล้วไง RVP อาจจะ4โมง ไม่เกิน4โมงอะมาเนี่ย สวย RVP เอาเรื่อง วันนี้มี FM FC ยาวๆ อย่างน้อยมาเล่น FC Online ด้วยมันก็ได้ซ้อมไปในตัวนะ ตั้งสวย RVP โอเค ของตั้งอย่างสวยครับผม RVP เอาให้ ได้อยู่ได้อยู่
เป็นยังไงกันบ้างครับ Robin van Persie LN+8 หวังว่าจะถูกใจทุกๆท่านนะครับผม อย่างที่ผมบอกกันนะว่าฟานเพอร์ซี่ปีนี้นี่เป็นปีที่ยิงได้เฉียบขาดเฉียบคมมากๆจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นลูกยิงไกลยิงใกล้ยิงโค้งยิงปั่นตรงไหนนี่ฟานเพอร์ซี่ทำได้หมดเลยนะครับผม และถ้าหากว่าทุกคนถูกใจคลิปนี้นะครับฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Team07 ด้วยนะครับผม แล้วคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อนั้นฝากติดตามด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม บ๊ายบาย